โดยความที่ลูซี่เนี่ยเขาไม่กินหมึกยักษ์ต้มนะเราก็เลยต้องมาแช่ข้าวเหนียวก่อนค่ะสักประมาณสามชั่วโมงด้วยน้ำร้อน และด้วยความที่เธอไม่กินพายทูน่าด้วยเช่นกันเราก็เลยต้องซื้อเนื้อหมูค่ะมาหมักทิ้งไว้ทั้งคืนนะตอนนี้ก็เอาออกมาทอดได้แล้วนะกลิ่นนี่หอมละมุนมากเลยใกล้จะได้ที่แล้วด้วยใช้เวลาทอดไม่นานสักเท่าไหร่นะเนื้อหมูก็สุกแล้วแล้วดูสีสีสวยมากสะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงแล้วก็มานึ่งข้าวเหนียวนะล้างน้ำอีกสักรอบนึงค่ะเม็ดมันจะได้สวยๆลูซี่ก็บอกว่าหิวจังเลยอยากกินหมูทอดอ่ะแล้วก็เลยเอาข้าวสวยนะคะตักไปให้กินก่อนนะเธอตื่นแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆได้แน่ก็บอกเธอแล้วนะว่าจะรีบลุกมาทำไมก็ไม่รู้นะมันยังเช้ามืดอยู่เลยเพราะกว่าจะไปงานกันเนี่ยก็ประมาณเที่ยงได้นู่นเลยค่ะแต่ก็ต้องปล่อยเธอนะให้เธอกินข้าวให้เสร็จนะคะก็จะได้นอนพักผ่อนนะให้ตื่นประมาณสักสิบเอ็ดโมงกว่าละกันอีกทีนึงแม่รถก็เหนื่อยๆค่ะก็เลยนั่งพักสักนิดนึงนะตอนนี้ข้าวเหนียวก็สุกแล้วด้วยก็จัดแจงเอาใส่กล่องให้เรียบร้อยทั้งหมูทอดเนี่ยยกไปให้หมดเลยเพราะว่ามีคนจะต้องกินด้วยแน่ๆเลยและไม่ลืมต้องเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดเปรี้ยวและตามด้วยสตรอเบอรี่นะคะจากสวนเราสามคนเนี่ยก็มาอยู่ที่งานกันแล้วนะตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะประมาณเที่ยงยี่สิบได้ค่ะมันคืองานประจำปีของหมู่บ้านนี้เลยนะหมึกยักษ์ต้มค่ะเขามีของขายด้วยนะทั้งเสื้อผ้าและก็หมวกกระเป๋าก็มางานเนี้ยเกือบทุกปีเลยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมากขับรถไม่ถึงห้านาทีเองค่ะที่มาเร็วเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าคนมันจะเยอะมากๆมันจะหาที่จอดรถยากก็มองหาคุณสามีเอาเดินหายไปไหนเนี่ยและนั่นไงเจอละไปสั่งเบียร์ค่ะกระหายมากเลยเพิ่งจะมาถึงกันเนี่ยไม่ถึงห้านาทีเรือโดยสารที่มาจากเมืองแฟรอนเนี่ยมาถึงเทียบท่าแล้วนะไมเคิลกับเพื่อนก็อยู่ในลำนี้ด้วยโชคดีจังเลยนะที่วันนี้แดดออกดีมากๆฝนไม่ตกนะก็เลยได้เห็นบรรยากาศสวยๆและขายของกันด้วยนะลูซี่ก็อยากจะได้ด้วยค่ะได้จังเลยแล้วก็อยากจะขายข้าวเหนียวหมูทอดบ้างน่าจะขายดีสุดๆเลยนะเพราะว่างานเนี้ยคนเยอะมากแล้วก็กินกันตลอดเวลาเลยนะมันก็จะมีแต่อาหารเดิมๆแล้วค่ะนี่ไงมันเป็นชูโรสนะคะช็อกโกแลตแล้วก็ชูโรส
ก็ และ ค่ะ ก็ เสีย
original แล้วก็ขนมแบบนี้ด้วยและเนี่ยเห็นไหมดูป้าคนนี้เขาขายไส้กรอกยัดกับขนมปังแบบนี้ขายดีมากตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะแล้วก็ดูคนสิคะต่อคิวกันยาวซื้อตั๋วค่ะเพื่อที่จะเข้าไปกินหมึกยักษ์ส่วนของพวกรถเนี่ยก็ซื้อกันออนไลน์เรียบร้อยหมดแล้วเราก็แค่ไปแลกเอาตั๋วมาแค่นั้นเองเทศกาลงานใหญ่ๆแบบนี้นะร้านเบียร์อะไรเนี่ยเยอะมากจริงๆค่ะเพราะว่าคนสเปนก็ชอบดื่มกันไม่หยุดไม่หย่อนนะนะลูซี่เนี่ยก็ซนดีจริงๆเลยค่ะก็อยากจะลงไปดูเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะก็เลยพาเดินดูหอยนางรมค่ะขาวโพลนเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้เวลาที่พวกเราจะต้องไปยืนต่อคิวแล้วนะบ่ายโมงครึ่งก็จะได้กินกันละลูซี่ก็เริ่มที่จะหิวแล้วนะอยากจะกินหมูทอดเร็วๆอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าที่จะต้องเข้าไปกินได้แล้วล่ะนะ และให้ดูสิคะทุกคน นั่นคือถุงขนมปังเลยนะ อันนี้คือได้คนละหนึ่งถุงเท่านั้นเองนะคะ คิดดูแล้วกันนะคนที่มางานเนี้ยจะขนาดไหน และเวลากินพวกอาหารทะเลเนี่ยก็ต้องเสิร์ฟด้วยไวน์ขาวหรือไวน์แดงเขาก็จะเสิร์ฟเติมไม่อั้นเลยค่ะ ด้านหลังครัวเขาจะประมาณนี้นะคะ วุ่นวายกันสักนิดนึง หมึกต้มเนี่ยเขาก็จัดใส่จานเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ มีมันฝรั่งต้มมาให้ด้วยนะคะ และลูซี่ก็จะได้หมูทอดข้าวเหนียว ส่วนพวกเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ พายปลาหมึกนะคะ ไม่ใช่พายทูน่านะ มางานแบบนี้นะ ไม่ต้องมองหาเก้าอี้เพื่อที่จะนั่งหรอกค่ะ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะ เราต้องยืนกินกันเท่านั้นค่ะ และกินแบบนี้นะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของคนสเปนด้วยนะคะ เราก็จะยืนกินกันง่ายๆ อร่อยด้วยนะ ลูซี่ได้ข้าวเหนียวหมูทอดกินเข้าไปเยอะด้วยนะ และสำหรับพวกเราด้วยนะคะ หมูทอดนะก็ทำมาเผื่อให้กับทุกคนค่ะ ลูซี่บอกว่าแม่รถปวดขาจังเลยอยากนั่ง เราก็เลยต้องนั่งแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ให้ลูซี่นั่งตักอีกทีนึงนะ โดยรวมพวกเราก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ แต่บอกว่ารสชาติของเขาเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะหมึกเนี่ย มันจืดชืดหมดเลยดีนะที่รสเนี่ยเอาซอสพริกมาด้วยค่ะ โรยมันเข้าไปนะ เติมมะนาวไปเยอะๆนะคะ มันออกเปรี้ยวดีมากเลยนะ กินกันจนอิ่มหนำสำราญแล้วเนี่ย ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่จากสวนของพวกเรานะคะ ลูซี่บอกว่าสตรอเบอรี่อร่อยมากๆเลยแม่โรส กินกันอิ่มแล้วนะ เราก็จัดการเช็ดโต๊ะทำความสะอาดถ้วยจานที่เราได้มาเนี่ยเอากลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็คุยกันสักพักหนึ่ง ผู้คนก็เริ่มเข้ามากันเต็มแล้วนะ ตอนนี้ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเขานี่ใหญ่มากเลย ก็ยังมีโต๊ะเหลืออีกเพียบเลยนะคะ ที่จะต้องเข้าไปนั่งกินกันได้สบายๆ เราก็เดินออกทางด้านหลังนะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะกำลังต้มมันฝรั่งกันเลยนะ แล้วก็ต้มหมึกยักษ์กันเนี่ยหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ อยู่ด้านนี้นะนั่นไงหม้อนู่นนะคะ ผู้คนก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะเนี่ย โอ้ มีดนตรีให้ฟังด้วยนะคะ ลูซี่ก็ไม่อยากจะออกจากงานนะคะ จะขอแดนซ์ก่อนด้วยนะ เดินมารับแสงแดดกันอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ บรรยากาศเขาดีมากๆเลย เห็นเมืองแฟรอนชัดเต็มตามากเลยนะคะ ลูซี่ก็ขอมาลงทะเลก็เลยพามาตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยหอยนางรมขาวโพลนเต็มไปหมดเลยนู้นเห็นไหม กินกันไม่หวาดไม่ไหวนั่นไงตรงนู้นอีกนู่นนะคะ รถก็ไม่อยากจะมาเก็บกินหรอกนะมันเยอะเกินไปค่ะ แล้วกินไม่หวาดไม่ไหวหรอก เอาไปขายก็ไม่ได้หรอกค่ะ ย้ายคนจากด้านหลังเมื่อกี้นะ มาอยู่กันที่ด้านหน้าบ้างค่ะ และให้ดูสิผู้คนเนี่ยกำลังต่อคิวที่จะเข้าไปกินหมึกยักษ์ต้มกัน โอ้โหแน่นขนาดกันไปหมดเลยอะอะไรจะเยอะขนาดนี้ทุกปีจริงๆเลยนะคะที่นี่นะ พวกเราก็เดินย่อยกันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะ ก็จะอยู่กันถึงเย็นนู่นนั่นแหละ ลูซี่เนี่ยเขาจ้องที่จะซื้อไอเนี่ยนานแล้วนะคะ ก็ได้สมใจนะป๊าป๊าเขาก็ซื้อดาบให้ค่ะ เขาอย่างชอบเลย จะบ่ายสามโมงแล้วนะ แต่ผู้คนเนี่ยก็ยังเข้ามาในงานเนี่ยกันไม่หยุดไม่หย่อนเลย โดยเฉพาะเรือโดยสารที่มาจากเมืองแฟรอนนะแน่นขนาดหมึกยักษ์ต้มที่เขาขายในงานวันนี้นะ ที่รถกินกันนะคะหนึ่งจานเขาขายประมาณ สิบสี่ ยูโรนะ ถือว่าราคาไม่แพงมากค่ะ แต่ถ้าเป็นด้านนอกหรือว่าบาร์ที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยูโรเลยนะ ก็แล้วแต่เรานะว่าจะเลือกกินแบบไหนจะด้านนอกหรือว่าจะด้านในงานก็ได้ค่ะ ส่วนรถเนี่ยอยากจะบอกว่าในงานเนี่ยมันสองปีติดแล้วนะที่รถกินมาแล้วมันรสชาติไม่ค่อยถูกปากรถเลยอะเราพากันเดินจากต้นงานที่เรากินหมึกยักษ์กันนะตอนนี้มาอยู่ทางด้านท้ายสุดเลยค่ะนู่นเลยนะคะทุกคนมันก็ไม่ได้ไกลมากนะถือว่าออกกำลังกายไปในตัวค่ะเห็นไหมคะฝั่งนู้นนะที่รถยืนกินนะคะและที่ขาดไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีดนตรีให้ระทึกใจแล้วก็เต้นกินไปด้วยอะไรประมาณนี้เลยเดินไปคุยไปก็เริ่มปวดขากันแล้วนะเราก็เลยมาหยุดกันที่บาร์แห่งนี้ลูซี่เขาขอกินไอศครีมสตรอเบอรี่สักหนึ่งแท่งค่ะไมเคิลและเพื่อนเนี่ยก็ขอตัวกลับกันค่ะเพราะว่าจะต้องไปต่อคิวเรือด้วยนะตอนนี้ก็จะประมาณหกโมงแล้วค่ะลมก็เริ่มแรงนะอากาศมันเริ่มจะหนาวแล้วด้วยลูซี่เนี่ยก็ไม่อยากจะกลับนะเพราะว่าเจอกับเพื่อนเขาก็ขอเล่นกับเพื่อนอยู่สักพักใหญ่ๆได้เลยค่ะรถก็ได้ยินเสียงดนตรีนะก็เลยต้องบอกว่าลูซี่เราต้องกลับกันแล้วเราก็เดินผ่านตรงด้านนี้ไปดนตรีเขาก็เล่นกันสนุกสนานมากเลยลูซี่เขาชอบแล้วเต้นกันกับป๊าป๊าสองคนเขาสนุกสนานกันใหญ่เลยช่วงเย็นๆแบบนี้คนยิ่งหนาเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นดนตรีที่เขาเล่นกันตามถนนนะเขาก็จะมาเต้นกันอยู่แบบนี้ลูซี่เขาก็ไม่หยุดไม่หย่อนกับการเต้นของเขาอะนะจนกระทั่งบอกว่าลูซี่เราต้องกลับกันแล้วนะเธอก็เหนื่อยล้าเลยค่ะพอออกจากงานหมึกยักษ์เนี่ยก็ใช่ว่าจะตรงกลับบ้านกันซะที่ไหนละคุณสามีเขาบอกว่าฉันจะไปแวะที่บาร์ของเพื่อนก่อนนะก็นั่งอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะก็กลับมานะมาถึงเนี่ยเราก็มาทำความสะอาดจานชามที่รถหิ้วกลับมาด้วยนะได้มาเยอะมากเลยทุกคนไปทุกปีก็เอามาทุกปีเลยของฝากของลูซี่ก็มีขนมด้วยนะคะตอนนี้เราก็มาทำความสะอาดหมดแล้วนะทุกคนเนี่ยเข้าไปนอนกันหมดแล้วเราก็จะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีจ้า
ส่วน ยิ่ง